จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหารือเชิงปฏิบัติการนะคะเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนยุทธศาสตร์จังหวัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนยุทธศาสตร์จังหวัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คนที่ห้องดาหลาโรงแรมกรุงศรีริเวอร์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนั้นได้มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ปฏิบัติราชการครบ ยี่สิบห้า ปีจำนวน หก รายและอาสาพัฒนาชุมชนรุ่นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยและเป็นผลดีซึ่งครบกำหนดวาระ หนึ่ง ปีจำนวน สี่ ราย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าตามแผนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้วิสัยทัศน์เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายร่วมกันภายใต้ประเด็นยุทธศาสตร์คือสร้างสรรค์ชุมชนให้พึ่งตนเองส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้ขยายตัวเสริมสร้างทุนชุมชนให้มีประสิทธิภาพและมีธรรมาภิบาลเสริมสร้างองค์กรให้มีสมรรถนะสูงซึ่งแต่ละแผนงานนะคะโครงการมีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลตอบสนองความต้องการของประชาชนและผลประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ